หลังจากผ่าตัดค่ะวันนี้การมองเห็นเป็นยังไงคะ
มองเห็นตอนนี้มองเห็นชัดนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ชัดแท้ทีเดียว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการมองเห็นจริงๆ
อืม
นะครับ
ค่ะ
การใช้ชีวิตประจำวัน
สะดวกขึ้นมากเลยครับ เนี่ยผมก็แอบเปิดดูบ่อยๆ ทั้งที่หมอก็ยังไม่ให้เปิดหรอกตอนนี้ ก็ต้องเปิดนะครับ มันเกะกะไงไม่รู้ เพราะพอเปิดมันโล่ง มองมองแล้วชัดครับ
ค่ะความรู้สึกค่ะความรู้สึกแรกหลังจากที่เราเห็นชัดขึ้นค่ะ
ก็ ครับ ความรู้สึกแรกนึกถึงบุญคุณคนที่ คนที่ทำการผ่าให้ผมเนี่ยครับ นึกถึงบุญคุณของคุณหมอ และก็นึกถึงบุญคุณของเจ้านายผมคือคุณบินบรรลือฤทธิ์กับคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ นึกถึงที่ว่าเขาเนี่ยได้ช่วยให้ผมเนี่ยครับมองเห็นครับ เนี่ย
เหมือนเราได้มีชีวิตใหม่เลยไหมคะเพราะว่าได้สดสดชื่นขึ้น
โอ้โห ดีสดชื่นมากเลยอ่ะ เหมือนกับชีวิตใหม่จริงๆนะครับ ถ้าใครไม่เชื่อผมก็ลองตาบอดดูสิครับ จะได้จะได้รู้นะครับว่าเป็นยังไงครับ
อือฮะ
ครับ
สิ่งแรกที่ทำหลังจากที่แบบมองเห็นชัด
ครับ
อีกครั้ง
แล้วคืออะไรคะ
ก็นั่งต่อเพลงครับ ต่อเพลงที่เพลงใหม่ของผมเนี่ย
อืม ค่ะ
ทำเพลงใหม่กำลังจะไปไปร้องให้คนที่เขาอยากจะเอาผมไปร้องตอนที่ว่าผมหายหายป่วยแล้วเนี่ยครับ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 
อืม แสดงว่าเพลงนี้ก็คือหยุดทำไปตั้งแต่ที่มองไม่ค่อยเห็นเลยใช่ไหมคะ
หยุดทำไปตั้งนานแล้วเพลงตั้งแต่ตั้งแต่ไม่มีตั้งแต่ตกไปแล้วตั้งแต่นั้นพอตอนนี้เพราะว่าเพราะว่าสื่อกระแสที่อย่างเพลงที่ผมร้องเพลงใหม่นี่แหละผมก็ต่อสื่อกระแสดังเร็วทันใจโทเป็นไปได้ผู้ชายชื่อแสงสุรีอย่างเงี้ยครับ
อันนี้แต่งแต่งชื่อเพลงยังคะว่า
แต่งแล้วครับชื่อชีวิตแสงสุรี
เป็น ชีวิตแสงสุรีอืม
ครับผมฝากไว้ด้วยครับ
เป็นการบอกบอกเล่าเรื่องราวที่ผ่านมาหรืออะไรอย่างเงี้ยคะ
เล่าเรื่องราวที่ผ่านมาก็ทุกข์ทรมานลำบากเหมือนกันครับเพราะว่าเป็นคนที่ยากจนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วยิ่งพอเรามาอยู่วงวงดนตรีหรือว่าอยู่เป็นนักร้องลูกทุ่งยิ่งจนเข้าไปใหญ่แทนที่จะรวยไอ้พูดไปก็เดี๋ยวจะหาว่าเราเนี่ยว่าต่อว่าในทุนอะไรเงี้ยคือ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 ผมไม่มีรายได้อะไรครับ
ตอนนี้
ทางค่าเปอร์เซ็นต์เทปค่าเปอร์เซ็นต์แผ่นค่าร้องยังฟรีเลยนะครับ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้มีงานติดต่อเข้ามาเยอะไหมคะอา
เข้าครับเข้าเยอะครับด้วยความสงสารที่เขาสงสารผมนี่แหละ
อืม
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความรักเมตตาผมตลอดนะครับ
หลังจากนี้ก็แสดงคอนเสิร์ตได้เต็มที่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่า
จะ ครับก็เริ่มจะเริ่มได้ครับประมาณแต่คุณหมอบอกว่าประมาณสักถ้าจะให้ดีจริงๆอ่ะ
มองเห็น ค่ะ
ต้องสักสองเดือนหรือสามเดือนไปแล้วเนี่ยดีแน่นอน
อืมค่ะ
อืม
ครับผม
มันจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมคะ
ครับมันจะถึงเจ็ดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะวางแผนชีวิตตัวเองหลังจากนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ ก็จะระมัดระวังตัวเองให้ดีที่สุดถ้าจะเข้า สังคมเข้าสังกัดอะไรต้องคิดให้มากที่สุดเลยทีเดียวนะครับ เพราะมันพลาดมา พลาดมานี่มันแทบเอาคืนไม่ได้เลยครับ
อือหือ
เหลือแต่ชีวิตเท่านั้นเองที่ยังอยู่ได้ทุกวันนี้นะครับ
อือหือ
นะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับ เป็นนักร้องและอย่าจนอย่างผมนะครับ พยายามตั้งสติตั้งตัวให้ดี ไม่ใช่ว่าตอนดังแล้ว มีเงินก็ไปเที่ยวไปกินอะไรหมด อย่างผมนี่มันไม่พอจะกิน มันไม่พอจะเที่ยว และมันไม่พอจะใช้นะครับ ใครเขาก็เห็นผมอยู่นี้จริงๆนะครับตั้งแต่แรกๆนะครับ มันถึงเป็นที่มาของชีวิตของแสงสุรีรุ่งโรจน์ครับเนี่ยเรื่องนี้แล้วครับ
มีค่ายเพลงอะไรติดต่อมาไหมคะ
มีเยอะนะครับ
โอ
ครั้บ แต่ว่าผมก็ขอคิดดูก่อนอะไรเงี้ยครับ
อือหือเพราะอะไรคะเพราะว่าอดีต
มัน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 ก็ผ่านมามากนะครับ
เข็ด
ที่ที่เราเห็นมาแล้ว
อือหือ
ประสบเหตุการณ์มาแล้วครับ
อือหืออย่างนี้เราเข็ดเลยไหมคะไม่อยากมีค่ายเลยไหม
ก็ทำเขาของเองก็ได้ทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยดีกว่านะครับพวกเพื่อนฝูงช่วยๆกันไปช่วยกันทำหากินไปเงี้ยดีกว่า
อือหือ แสดงว่าก็ตัดสินใจแล้วว่าคงอิสระไม่มีค่าย
ครับผม อิสระครับ อิสระแน่นอนเลยครับ อิสระครับ
ค่ะคุณ
ครับ
คุณอายังยืนยันเหมือนเดิมใช่ไหมคะว่าจะไม่เปิดรับบริจาคก็คือจะขอรับเป็นงานร้องเพลงอย่างเดียวใช่ไหมคะ
เป็นงานร้องเพลงครับ เป็นงานร้องเพลง แต่ถ้ามีที่ท่านอยากจะทำบุญกับผมจริงๆนะครับทำบุญช่วยเหลือชีวิตของผมเนี่ย ช่วยเหลือสัตว์โลกตัวเล็กๆคนหนึ่งเนี่ย ที่ท่านจะได้บุญกุศลไปก็ช่วยมาได้ครับ ตามบัญชีของผมก็ได้ จะหาว่าพูดกับกอกนะครับบางทีอดไม่ไหวจริงๆครับเขาก็โทรมาเขาก็โทรมาต่อว่านะครับว่าทำเป็นหยิ่งบ้างอะไรบ้างไม่อยากจะรับอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่เคยหยิ่งเลยนะครับ ชีวิตของผมครับ
อาค่ะถามถึงเรื่องเพลงใหม่ที่แต่งอะค่ะมันใช่ต่อจากชีวิตแสงสุรีหรือว่าเป็นเพลงใหม่เลยอะค่ะ
เป็นก็เป็นชีวิตใหม่แสงสุรีชื่อเพลง
อันใหม่ใช่ไหม
น่าจะเป็นน่าจะเป็นเทวดามาช่วย อีกเพลงหนึ่งสองสามเพลง
อ๋อ อืม
มีเพลงเทวดามาช่วย
อืม
มีเพลงชีวิตใหม่แสงสุรีอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ชีวิตแสงสุรีผ่านไปแล้วเพลงหนึ่งที่ร้องฟังเมื่อกี้เนี่ยครับ
อ่าใช่ เหมือนอาก็จะไปลง YouTube เหมือนเดิมหรือเปล่า
ครับลง YouTube เหมือนเดิมครับผม YouTube แสงสุรีรุ่งโรจน์นะครับ
ค่ะมีอะไรฝากถึงแฟนเพลงที่แบบเออรอคอย
ครับ ครับขอฝากแฟนเพลงทุกคนนะครับก็ฝากแฟนแฟนเพลงทุกคนมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านที่ยังเมตตาสงสาร แล้วก็ให้ความรักเมตตากับแสงสุรีนักร้องคนจนคนนี้นะครับ หวังว่าพี่น้องคงจะช่วยกันอุปการะช่วยกันอุดหนุนผมอีกครั้งหนึ่ง ให้ผมได้มีโอกาสนะครับ ได้ร้องเพลงเพื่อหาเงินเลี้ยงตัวเองเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวตลอดไปครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณอารบกวนถอดแว่น
อิน